สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อ ทำไมตอนนั้นเขาถึงไม่เลือกคุณ แล้วหลังจากนี้จะเป็นยังไง ทำไมตอนนั้นเขาถึงไม่เลือกคุณ ตอนนั้น เหมือนเขามีหน้าที่ภาระ หน้าที่รับผิดชอบหรือภาระอะไรต่างๆมากมายอะค่ะ ที่ทิ้งไม่ได้ หรือบางคนนะ บางคนเขาอาจจะมีครอบครัวอยู่แล้ว มีตัวจริงอยู่แล้ว อืม อาจจะมีสามีหรือมีภรรยาอยู่แล้ว หรือว่ามีแฟนที่เป็นตัวจริง เป็นตัวเป็นตนอยู่แล้วอะ และความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอ่ะ มัน มันเป็น รักในความลับ ที่ไม่สามารถเปิดเผยได้ อาจจะเป็นเรื่องรักสามเศร้าเราสามคนนะคะ ณ ตอนนั้นจุดนั้นเวลานั้น และเขาไม่สามารถที่จะทิ้งอีกคนหนึ่งได้ สิ เขาเครียดเขากังวล มากๆในช่วงนั้นในเวลานั้นนะคะ ตอนนั้นน่ะ ทำให้การตัดสินใจของเขามันออกมาในเชิงที่ว่าเขาไม่สามารถที่จะเลือกคุณได้ อืม เขาต้อง เลือกคนที่ อาจจะเลือกคนที่ เอ่อ เป็นตัวจริงอะนะคะ หรือว่าเลือกอะไรที่มัน มันอยู่ในหน้าที่รับผิดชอบของเขาก่อน ตอนนั้นเขารู้สึกยังไงกับคุณเอ่ย เขาเองก็รักก็ชอบคุณมากๆเลยนะ เขาถูกใจคุณนะคะ จริงๆเนี่ยเขาชอบคุณมากๆ แล้วก็อยากจะจริงจังกับคุณด้วยอะ เพียงแต่ว่า หน้าที่ภาระพันธะมัน มัน มันพันธนาการตัวเขาอยู่ และเขายังยังแก้ไขไม่ได้ ยังจัดการไม่ได้ ต่อให้เขารักคุณแค่ไหน เขาจริงจังกับคุณ อยากจะจริงจัง อยากจะเปิดเผย อยากจะชัดเจนอะไรยังไงกับคุณแค่ไหนเนี่ย ตอนนั้นเขาก็ยังทำไม่ได้อยู่ดี ความรู้สึกที่เขามีให้คุณเนี่ยมันดีมากๆนะ ในตอนนั้นไม่ใช่ว่าเขาไม่รักคุณนะ เขาก็รักคุณ แต่มันอาจจะเป็นเรื่องที่ว่า อืม ผิดที่ผิดทาง ผิดเวลาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เจอกัน ผิดที่ผิดเวลา แล้วมันทำให้ อะไรอะไรมันไม่ลงตัว หรือจังหวะเวลามันยังไม่ใช่ ทีนี้แล้วหลังจากนี้ล่ะ จะเป็นยังไง ขอดูหน่อยว่าตอนนี้เนี่ย ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณมันเป็นยังไงคะ โอ้ คุณก็ยังคงเป็นคนสำคัญมากๆ เป็นคนที่เขารัก เป็นคนที่เขาห่วงใย และยังมีความรู้สึกดีๆ เป็นความรู้สึกที่แบบ เหนียวแน่นแน่นหนานะคะ เป็น เป็นคนที่ต่อให้ไม่ได้อยู่ในชีวิต แต่ก็ยังอยู่ในใจเสมอ และยังหวังดี ยังห่วงใย และก็ ไม่ว่าคุณกับเขาอ่ะจะได้ลงเอยกันไหม ในที่สุด เขา เขารู้อยู่แล้วว่ายังไงคุณก็จะเป็นคนพิเศษที่สุดในชีวิตของเขา และจะอยู่ในใจเขาตลอดไป ความรักที่เขามีให้คุณมันจะอยู่ตลอดไป อืม มันเป็นอย่างนั้นเลย แล้วเขา เขารู้สึกมั่นคงกับคุณมากๆ เคยรักคุณยังไงตอนนี้เขายัง ก็ยังรักอยู่ แล้วก็ห่วงใยคุณมากๆด้วย เอาจริงๆเหมือนคุณสองคนมีความเป็นคู่กันอยู่นะ เมื่อกี้ The Emperor The Empress ก็ออกมา แล้วก็เนี่ย Queen of Pentacles King of Pentacles ก็ออกมา อืม แต่ มันเหมือนกับ ผิดจังหวะ ผิดเวลาอะไรอย่างนี้นะ มันก็เลยไม่ได้ลงเอยกัน บางคนเนี่ย บางคนบางคู่อ่ะ เขาอาจจะ คำว่ามือที่สาม หรือว่าบุคคลที่สาม อาจจะไม่ได้มาในรูปแบบของชู้สาวก็ได้นะ ไม่ได้แบบว่าเป็นเรื่องของแฟนหรือคนรักหรือใครอีกคนอะไรอย่างนี้นะ แต่อาจจะเป็น เอ่อ เรื่องบุตรบริวารอะไรอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันที่ ที่อยู่ใน ในความรับผิดชอบของเขาอะค่ะ แล้ว แล้วมัน มันทำให้เขาไม่สามารถที่จะเลือกคุณได้ในตอนนั้น อืม เช่นบางคน อายกตัวอย่าง เช่นเขาอาจจะเป็นพ่อม่ายหรือแม่ม่ายที่มีลูกติด และลูกมีปัญหาเรื่องนี้ไม่ยอมให้เขามีแฟนหรือว่า ไม่ ไม่อยากให้เขาไปแต่งงานใหม่หรือมีคนใหม่อะไรอย่างเงี้ย ก็ได้เหมือนกันหรือว่าณตอนนั้นเวลานั้นอาจจะกำลังมีปัญหา ใครบางคนที่เป็นบริวารของเขาเป็นอาจจะเป็นลูกหรือเป็นพ่อเป็นแม่เป็นญาติพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยที่ที่เขาดูแลที่เขาอยู่ในปกครองของเขาอะกำลังมีปัญหากำลังเดือดร้อนหรือเขาจะต้องแบบไปโฟกัสตรงนั้นจุดนั้น อืมนะคะแล้วแล้วมันทำให้เขาไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ในความสัมพันธ์นี้ หรือบางคนกำลังอยู่ในช่วงที่ เอ่อเหมือนมีปัญหากับกับคู่ของตัวเองกำลังจะหย่าแต่ก็ยังหย่าไม่ได้ยังติดพันธะยังติดภาระนู่นนี่นั่นยังตกลงกันไม่ได้ยังยังไม่เคลียร์อะไรอย่างเงี้ย ก็ได้เหมือนกัน แต่ไม่ว่าจะเหตุผลอะไรยังไงก็ตาม จริงๆแล้วเขาก็รักคุณเขาก็อยากจะเลือกคุณเพียงแต่มันมันยังทำไม่ได้ในตอนนั้นจริงๆและตอนนี้ความรู้สึกของเขาเนี่ยก็ยังคงรักคุณอยู่ อ่ะทีนี้งั้นงั้นมาดูต่อไปว่าแล้วหลังจากนี้เนี่ยเขาจะทำยังไง เขาจะ take action ยังไงกับคุณคะ เอ้ยมีโอกาสที่ มีโอกาสที่เขาจะ มาขอโอกาสมาขอเริ่มต้นใหม่นะคะขอโอกาสกับคุณขอพูดคุยขอปรับความเข้าใจเหมือนเขาคิดเอาไว้แล้วแหละหรือว่ากำลังเตรียมตัวกำลังเตรียมการอยู่นะคะรอจังหวะเหมาะๆรอโอกาสดีๆอะไรอย่างเงี้ยเขาเขาจะมา อืม แล้วหลังจากนี้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาจะเป็นยังไง ขอดูแนวโน้มหน่อย Strength อืม Five of Wands โอเค อ่ะ เนี่ยมันมีโอกาสได้เริ่มต้นความรัก กันอีกครั้งนะคะได้เริ่มความสัมพันธ์กันใหม่แล้วก็ดูเหมือนกับว่าความรักครั้งนี้ยังไงอะเนี่ยไพ่เนื้อคู่ออกมาอีกแล้วอะ คือยังไงคุณกับเขาอะก็จะยัง ยังสามารถที่จะ อยู่ด้วยกันหรือว่า ยังวนเวียนอยู่ในชีวิตของกันและกัน แล้วบางคนเราว่าได้ได้เริ่มต้นความรักกันอีกครั้งแล้วก็จะเป็นความรักที่ค่อนข้างเหนียวแน่นด้วย ต่อให้จะมีปัญหาอะไร แต่มันก็จะเป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆปัญหาจุกจิกจุกจิกนะคะซึ่งมันเป็นธรรมดามีทุกคู่ไม่ต้องกังวลเออไม่ต้องเครียดแต่ ต่อให้มีปัญหาเล็กๆน้อยๆคุณกับเขาจะผ่านมันไปได้จะเคลียร์ไปได้แล้วก็ความสัมพันธ์เนี่ยมันค่อนข้างจะ เข้มแข็งหนักแน่นแล้วก็มั่นคงนะคะโอเค ประมาณนี้จบการอ่านไพ่แล้วนะคะขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ